อืม
ไปเมื่อไหร่เนี่ยไปแต่ง
ไป วันวันที่สิบห้า
มาแล้วมาแล้ว
สิบห้า
อ๋อสิบห้า
เดือนหน้า
เตรียมตัวอาบน้ำเตรียมตัวอาบน้ำฝนตกพอดี
ไปอาบน้ำกัน ร้อนเลยสิไม่ได้อาบ
ตั้งสองอาทิตย์ไม่ได้อาบ
เออยังบ่นอยู่เลยเนี่ย
<laughs> เช็ดตัวเช็ดตัวก็ไม่เคยได้เช็ด
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเอาซักอันนั้นเอาไปให้
เอาเหรอ
ไอ้ไอ้ตั้ม
อันนี้ซักใช่ปะ
มันมาจากไหนอันเนี้ย
ต้องถอดออกเลยละ
เออ ซื้อออกก็ได้
อ่ะให้แม่นี่ก่อน
ไป อาบน้ำ เอาฮึบเอาฮึบ
ได้อาบน้ำสักที
เดี๋ยวเดี๋ยวลุกเองลุกเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อึบลุกเองลุกเอง อ่ะเออ เออจะได้สดชื่นนะ อ่า เออ
เก่งจังเลย
ให้เลือดให้เลือดวิ่งขึ้นสมอง
นั่งนั่งสักแป๊บหนึ่ง
อืม นั่งแป๊บหนึ่งก่อน
เดี๋ยวเวียนหัว
นี่อ่ะอึบ
อ่านั่งได้เลย
เอาแล้ว
เออเอาตัวเองเอาขานี่ลง
มา
เอาตัวเองถือแม่ไปก่อน
โหน้องสารไม่ได้อาบน้ำสองอาทิตย์
เอ
เพอน้องชายไม่ว่างพาน้องเอ๋ยไปหาหมอ
อ
น้องเอ๋ยเนี่ยน้องสะใภ้เราคนนี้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 
มีแต่คนไปหาหมอ
มี <laughs> แต่คนไปหาหมอพี่ตุ่มก็ไปหาหมอ
แก่แล้วไม่มีอะไรเลยเนาะ
เออพวกเราเนี่ย
แก่แล้ว
อืมอายุมากแล้วไม่รู้ แต่ละคน อืม เอาละ จะได้อาบน้ำอาบท่าสักทีหนึ่งมันจะได้สดชื่นเนาะ
ได้อาบน้ำ
เออ เตรียมพร้อม อ่า
อันนี้เสื้อแม่แล้วผ้าถุงอะ
อืมก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเล็กแดงเอ๊ะหรือแดงหรืออะไร
แดงเล็ก
แดงเล็กเออนี่ก๋วยเตี๋ยวของไอ้กุ้งไอ้กุ้งรุ่นน้องที่อ่าโรงเรียนธัญบุรี
แต่ก็ขายดีคนเยอะเนาะ
เออคนติดกันเยอะเพราะอร่อยมาก นี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แดงเล็กแดงเล็กเล็กแดง นะจ๊ะ นี่กุ้งกุ้งกุ้งได้ยินไหมจ๊ะกุ้งอันนี้ของกุ้ง <laughs> ยายส่งยิ้มหน่อยสิยายส่งยิ้มหน่อย <laughs> อาบน้ำแล้ว
เหนื่อยก็พักลูกค่อยๆไป
ไอ้อะไรนะไอ้ที่ปัดน้ำฝนมันดัง
อาบน้ำเรียบร้อยเฮ้ยโป๊ะโป๊ะ
หนึ่งสองสาม
โป๊ะโป๊ะโป๊ะเออเหนื่อยเว้ยเหนื่อย
อ่ะ
เออ อืม สบายแล้ว